สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะคะก็ขณะนี้เวลา 11 นาฬิกานะคะ39 นาทีศรัทธาบารมีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธนะคะ ที่นี่วัด เสกขารามนะคะ ก็วันนี้ ขอบคุณนะคะ ทางทีมงานหน่วยกู้ภัยอโศกนี่มาจาก101เลยนะคะนี่ ก็เป็นพี่ๆกู้ภัยนะคะที่ติดตามเรามานะคะตั้งแต่ มูลนิธินะคะ Miracle of Life นะคะ101นะคะ มาติดตามหลวงตาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะแล้วพี่เขาก็ขึ้นมาพร้อมหนูนะคะ ขึ้นมาวันเดียวกันเขามาหลังหนูแต่ว่าเขามาถึงก่อนนะคะเพราะหนูไปแวะบ้านแม่น้องเกดนะคะก็อนุโมทนาบุญกับพี่ๆทีมงานนะคะมา2 คันนะคะ อีกคันหนึ่งอยู่ด้านหลังเนาะ เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศ โดยรอบนะคะก็คือ เป็นทิวไม้เนินสัน เนินสัน เหมือนสันภูเขาเนาะ ก็อนุโมทนาบุญนะคะกับศรัทธาบารมีนะคะทุกคนทุกท่านเลยนะคะที่นี่วัด เสขารามนะคะ ก็ อยู่ด้านบนนี้ลมนะคะแดดร้อนอยู่แต่ว่าลมเย็นมากนะคะลมเย็นมาก ก็ ศรัทธานะคะท่านก็มา ศรัทธาท่านก็มารอนะคะมารอหลวงตา ก็คงใกล้จะออกมาแล้วนะคะ
วะ อยู่ข้างบน
นี่นะคะ
แกอยู่บนวัดเราเนี่ยมาคอยบนวัดทางนี้เดี๋ยวแกก็เดินลงมาแล้วแกอยู่ในคุก เดินขึ้นมาตั้ง
นี่นะคะศรัทธาบารมีพี่น้องของเรานะคะที่มารอหลวงตาท่านนะคะ เยอะมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เราจะไป
ไป
เส้นไหนคะนี่
อ๋อจะไปขึ้นเขาม่วงครับ
เขาม่วง
ถนนใหญ่ออกเอเชีย41ครับ
ออกเอเชีย41
ครับผม
ออกจากนอกวัดนี่เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไปครับแล้วก็ตรงขึ้นไปอย่างเดียวก็แล้วก็ไปเจอตรงยูเทิร์นแล้วเราเลี้ยวขวาเข้าเอเชีย41ครับ
อ๋อถนนสายเอเชีย 41 นะคะ
ครับผมเส้นหลักครับขึ้นกทมครับ
เส้นหลักนะคะอันนี้พี่ๆ
ของสมาคมพุทธประทีปหลังสวนครับ
พุทธประทีปหลังสวนขอบคุณนะคะในการอำนวยความสะดวกของเราวันนี้นะคะทางพี่ๆทีมงานนะคะพุทธประทีปหลังสวนนะคะแล้วก็ทุกๆหน่วยงานทั้งคุณตำรวจนะคะวันนี้คุณตำรวจก็มานะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุบุญด้วยนะคะกับศรัทธาบารมีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ
ครับ
หลวงตาท่านจะออกมาแล้วนะคะก็เตรียมพี่ๆเตรียมของนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะโดยรอบ สวัสดีค่ะมา
สวัสดีค่ะ
ที่ คนจังหวัดนี้
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ที่นี่นะคะ
อยู่ที่นี่ค่ะ อยู่ที่หลังสวนนะคะ
อยู่หลังสวนนะคะเส้นทางที่นี่ซับซ้อนมากนะคะ
ค่ะ
หนู มาไม่ถูก
แต่ว่าถ้าไปเส้นตรงฝั่งโน้นทางสาย41ไม่สับสนค่ะ
อันนี้เราเข้าซอยเหรอคะก็เลยดูเหมือนว่าเราสับสน
ใช่อันนี้เข้าในตลาดแล้วก็เข้าทางลัดด้วยค่ะเนี่ยไปทางลัดแล้วก็ไปสายล่าง
โอ้ย หนูเหมือน หนูไม่รู้เลยทางมันเหมือนไม่ใช่ทางเข้ามาในนี้เนาะมันเป็นทางเล็กๆเอง
จ้า จ้าเพราะว่าไม่ใช่ถนนเส้นหลักไง
อ๋อ
จ้ะถ้าเส้นหลักก็สาย41
ไม่ใช่ถนนเส้นหรอ สาย41ก็คือสายนู่นใช่ไหมคะที่ไฟแดงแรกใช่ไหมคะแล้วเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ต้องเดินตรงมาที่ภูบดินทร์ที่เขาบอกว่าเดินมาภูบดินทร์จ้ะแล้วก็ตรงทะลุมาที่ป้อม
ค่ะ
พเนียด
อันนี้
แล้วก็ออกสาย41
อ๋ออันนี้เรามาทางลัด
อันนี้มาไม่ถึงเข้าทางตลาดจ้ะ
อ๋อก็เลยกลายเป็นว่าสับสนนิดหน่อยนะคะทีมงานเราหลงทางกันเป็นแถบนะคะวันนี้ <laughs> วันนี้ทีมงานเราหลงทางกันเป็นแถบนะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะ
ทราบข่าวก็เลยมารอ ได้กราบสักทีหรือยังคะ
กลับแล้วค่ะสามครั้ง
กราบ 3 ครั้งแล้ววันนี้เหรอคะหรือ
เมื่อ สามครั้งแล้ววันนี้ค่ะแล้วก็เมื่อคืน
วันนี้วันเดียวเนาะ
ตี 1
ตี 1 ก็ไป
ไปวัดทำวัดเช้า
ทำวัดเช้า
ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะสาธุบุญด้วยค่ะ
รู้ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะลมเย็นมากนะคะเพราะว่าที่นี่อยู่สูงเนาะ
ค่ะ
อยู่สูงลมเย็นนะคะ
สูงลงถูก
สาธุอนุโมทนานะคะกับศรัทธาบารมีทุกคนทุกท่านนะคะ ค่ะ เข้าร่มเลยลูกเข้าร่มเลยจ้า สาธุค่ะ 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 สาธุค่ะ
ระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะคะ
ถ้าหนูลื่นนี่น่าดูเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหนูลื่นนี่น่าดูเลย
ไม่เป็นไรค่ะเพิ่งเดินมาตั้งแต่
เพราะว่า
ตรงนู้นแล้ว
น้ำหนักเยอะนะคะ
แล้วก็ลงไปถึงนู้น
ไปเอาอะไรพี่พุทธ <laughs> คนมารอเยอะมาก
จ้า
เออ พี่ผู้หญิงอย่าไปใกล้หลวงตามากนะคะ ห่าง3 เมตรนะคะ ค่ะสาธุอนุโมทนานะคะ กับ ศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมรับชมบารมีของหลวงตาท่านนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้สาธุบุญทุกคนทุกท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ